ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป อ้าวนั่นนะนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ponnanta
ชื่อเล่นล่ะ
พ่น
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นหุ่นยนต์อีกาฮะ
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบห้าธันวา
อายุล่ะ
สิบหก
เพศของคุณล่ะ
ใช่
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อยู่ที่ไหนเหรอ
ไม่บอก
จุดเด่นล่ะคะ
ผมหางม้ากับเสื้อฮู้ดฮะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อยสิ
ไม่เอาอะ
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ทักทายพูดอะไร
สวัสดีครับ
ตอนจากลาล่ะคะ
ฝันดีนะครับ
โอชิมาร์กล่ะ
อีกากับจอยเกมฮะ
Hashtag Live ล่ะ
ponnanta Live
Hashtag Art ล่ะ
ponnanta FA
แฟนแน่ล่ะคะ
เหล่าอีกา
สถานที่ที่ชอบ
บ้าน
บรรยากาศที่ชอบ
บรรยากาศที่อบอุ่น
ของที่ชอบล่ะ
ไม่มี
ช่วยบอกรักสักหน่อยได้มา
รักนะครับ
สิ่งที่ชอบล่ะ
นอนกับเล่นเกม
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ไม่มีนะ
เครื่องดื่มที่ชอบ
น้ำอัดลม
ชอบมังงะแนวไหน
หลายแนวเลย
แนวอนิเมะล่ะ
ก็หลายแนวเหมือนกันนะ
เกมสุด love
Valorant
เพลงที่ชอบล่ะ
หลายเพลงเหมือนกันนะ
นับถือใครอยู่
พี่ไอโตะครับ
ความฝันของเธอล่ะ
อยากเล่นเกมกับทุกคนฮะ
สุดท้ายนี้ช่วยพูดอะไรหน่อยได้มา
เออยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับเป็น ponnanta จากเออ ponnanta เอออนฮะยังไงก็ยินดีที่รู้จักทุกคนด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เล่นเกมด้วยกันนะครับ